อากาศแบบนี้ซุมเจ้าอยากจะพากันเฮ็ดหยังน้อพี่น้องคะสวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็มาพ้อกับ IVY อีกคือเก่านะคะสำหรับ IVY มื้อนี้อากาศดีจั่งซี้นะคะพี่น้องเบิ่งแหน่ดีบ่ดีจนต้นไม้ข้อยเหี่ยวเบิดนะคะที่เอามาตั้งไว้อยู่ระเบียงพี่น้องเอ้ยที่เห็นอยู่นี่ก็แม่นต้นบักเขือนะคะพี่น้องค่ะที่อยู่ในกระถางยังบ่ทันได้เอาไปอั่นลงแดดเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าสำหรับมื้อนี้ของข้อยนั่นข้อยก็จะมาเฮ็ดหมูแดดเดียวแบบที่พี่น้องเห็นนี่เลยค่ะอันดับแรกนะคะพี่น้องเฮาก็จะเอาหมูมาหั่นเป็นชิ้นๆจั่งซี้นะคะ หั่นไปเลยค่ะแล่บางๆพอดีคำนี่ล่ะพี่น้องพอดีคำหรือบ่พอดีคำก็บ่รู้ล่ะค่ะพี่น้องก็เป็นตอนออกมาประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นเนาะค่ะพี่น้องข้อยก็จะเอาหมูนี่ไปหมักหมักใส่สูตรสูตรข้อยเองเลยบ่มีสูตรมาแต่ไสทั้งนั้นนะคะข้อยก็จะไปหมักใส่กับเกลือรสดีแล้วก็ซอสน้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะหลังจากนั้นหลังจากคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วเนาะข้อยก็จะเริ่มเอามาวางจัดระเบียบ <laughs> ใส่คอนโดคอนโดอันนี้บ่ต้องสงสัยนะคะว่าข้อยซื้ออยู่ไสว่าข้อยคือหาได้อยู่ในเยอรมันจั่งซี้นะคะพี่น้องบ่ต้องสงสัยค่ะข้อยสิเว้าให้ฟังคอนโดอันนี้ข้อยเอามาจากประเทศไทย <laughs> ข้อยหิ้วมาเลยค่ะข้อยโหลดใส่กระเป๋ามานี่ล่ะค่ะเอามาจากประเทศไทยนะคะเพื่อที่จะเอามาตากหมูโดยเฉพาะเพราะเป็นหยังว่าติอยู่นี่นะพี่น้องคันบ่ใส่คอนโดแบบนี้นะคะอันเห็นว่าบ้านเมืองสะอาดบ่มีขยงขยะรอบด้านหรือว่าบ่มีสิ่งอิหยังนี่พี่น้องแต่ว่าแมงวันหัวเขียวนะคะพี่น้องค่ะแมงวันหัวเขียวอยู่นี่หลายคือกันเพราะฉะนั้นนะคะข้อยก็เลยคิดไว้แล้วว่าคันข้อยจะเฮ็ดหมูแดดเดียวข้อยต้องมีคอนโดตัวนี้มานำนะคะซึ่งข้อยก็ได้เอามานำอีหลีแล้วข้อยก็ได้เอามาใช้นี่แหละค่ะพี่น้องเป็นคอนโดเอาไว้ตากหมูเฮ็ดหมูแดดเดียวซึ่งหมูแดดเดียวอยู่นี่ก็บ่แม่นว่าเฮ็ดได้ตลอดนะคะพี่น้องเฮ็ดได้แต่ยามมันมีแดดพี่น้องส่วนมากอยู่นี่อากาศมันจะหนาวนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อดีแดดออกข้อยก็เลยได้มีโอกาสได้มาเฮ็ดหมูแดดเดียวนะคะมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อที่โชคดีของข้อยอีกอย่างหนึ่งนะคะพี่น้องนอกจากจะแดดออกแล้วนะคะอยู่ตลาดเนื้อหมูก็ลดราคาพอดีพี่น้องข้อยก็ได้เนื้อหมูมาประมาณหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลนะคะข้อยก็จะเอามาเฮ็ดเป็นหมูแดดเดียวทั้งเบิดเลยนี่ก็คือสิ่งที่มหัศจรรย์ <laughs> ก็ว่าได้นะคะสำหรับข้อยคือมันประจวบเหมาะทุกสิ่งอย่างหั้นแหมพี่น้องเนื้อหมูก็ลดราคาแดดก็ออกเออบ่ได้ออกไปไสพร้อมจั่งซี้นะคะมีทางเดียวอยู่บ้านก็คือถนอมอาหารไว้กินจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องก็จะได้กินหลายมื้ออยู่ติบ่น้อตั้งหนึ่งกิโลพู้นแหมและที่สำคัญเมนูนี้อ้ายเย็นเย็นเลาก็มักกินพร้อมค่ะพี่น้องค่ะเลามักกินหมูทอดหมูแดดเดียวอิหยังจั่งซี้นะคะข้อยก็เลยสนองสนองให้เลานะคะพี่น้องเออหาหาเฮ็ดตามความต้องการให้เลาซึ่งเฮ็ดหยังไปเลาก็ว่าแซ่บนะคะตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะในการเลี้ยงหมูเนี่ยค่ะหน้าตาออกมาเป็นจั่งซี้เลยเป็นจั่งใดคะพี่น้องพอใช้ได้บ่คะตอนหมูมีแต่ตอนงามๆพี่น้องเนื้องามแรงแล้วก็หมูรอบนี้กลิ่นบ่แรงนะคะกลิ่นบ่แรงกลิ่นบ่สาบนะคะพี่น้องปกติหมูอยู่เยอรมันนี่ค่อนข้างที่จะกลิ่นแรงเป็นหมูบ่ตอนรึใดบุอันนี้ข้อยก็บ่รู้พี่น้องแต่ว่า ได้มามื้อนี้นะเป็นหมูเนื้อดีเลยล่ะค่ะพี่น้องเนื้อหมูเนื้อค่อนข้างดีเลยนะคะ เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจในการเฮ็ดหมูแดดเดียวค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นข้อยก็จะเอาออกไปตากแดดค่ะทะแนมนี่เลยค่ะ เอามาห้อยไว้ระเบียงหลังบ้านนะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะบ่ได้ตากโดนนะคะพี่น้องคะ เพราะว่าอุณหภูมิแดดนี่ค่อนข้างอันสูงเลยล่ะ ตากไว้ประมาณจัก สามถึงสี่ชั่วโมงก็น่าจะแห้งนะคะพี่น้อง อ่า มาเบิ่งกันเลยค่ะ หลังจากที่ข้อยตากแห้งแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะ แล้วมื้อนี้ข้อยก็จะเอามาทอดกินซะก่อนครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะเก็บไว้ใส่กระปุกนะคะ ครึ่งหนึ่งก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ เอาไว้กินมื้อหลังนะคะพี่น้อง อุ้ยสีสีงามแฮงพี่น้อง หลังจากถูกแดดแล้วเนื้อแดงจ้ายวาย ข้อยละสะออนเนื้อมันงามพี่น้อง ติดมันหน่อยๆนะคะ อ่า หลังจากนั้นข้อยก็จะเอาอันนี้ปิดฝาไว้จะไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ สำหรับเฮ็ดเมนูมื้อถัดไป แต่ว่ามื้อนี้ข้อยจะทอดประมาณนี้เลยค่ะ จนว่าล้นจานเลยค่ะพี่น้องค่ะ ด้วยความที่บ่ได้กินโดนพี่น้องเอ้ย ข้อยก็เลยเอามาทอดหลายเติบนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเริ่มทอดแล้วนะคะพี่น้อง อันนี้ทอดมาครึ่งนึง อีกครึ่งนึงยังกำลังทอดอยู่นี่พี่น้องค่ะ ฟดบุบบุบอยู่ หอมหวยหวยนะคะพี่น้อง เป็นตากินบ่คะ กรอบ เออ ลองซิมเบิ่งแล้วแซ่บนะคะ กินกับข้าวเหนียว เมนูหมูทอดนี่สำหรับข้อยก็คือเมนูข้าวเหนียวเบิดกระติบพู้นเด้พี่น้อง มีผู้ใดเป็นคือกันบ่คะ นี่ค่ะข้าวเหนียวก็หอมห่วยห่วยขึ้นอายฮวนฮวนอยู่นะคะ ระหว่างนึ่งข้าวเหนียวเราก็ทอดหมูไปนำเนาะค่ะพี่น้อง แล้วหลังจากนั้นนะคะข้อยก็เอาขึ้นมาพักให้มันสะเด็ดน้ำมันแบบนี้นะคะ ส่วนที่ทอดก็ยังทอดอยู่ มีผู้ใดอยากกินนำบ่น้อค่ะทางบ้านมาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวเหนียวหมูทอดนำกันนะคะ นี่ก็คือส่วนที่เสร็จแล้ว เห็นบ่คะพี่น้อง ขึ้นมาเต็มจาน โอ้ย เว้ามาแล้วน้ำลายไหล เออ ต้องกินกับตำบักแตงเท่านั้นพี่น้อง บ่ตำบักแตงก็ตำบักหุ่ง แต่สำหรับมื้อนี้ข้อยเสิร์ฟพร้อมนี่เลยค่ะ ตำบักแตงค่ะพี่น้อง แล้วก็หมูทอดนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวนี่ค่ะ นึ่งใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มีต้มยำธรรมดา อ้ายเย็นๆเลาก็ตักต้มยำเด้พี่น้อง อันนี้ข้อยเฮ็ดต้มยำ ต้มยำหมูสับ แต่ว่าเอามาปั้นเป็นก้อนหั้นนะค่ะพี่น้อง เสิร์ฟคู่กับหมูทอด ตำบักแตงนะคะ โอ้ย เว้าแล้วน้ำลายไหล เออ เห็นอ้ายเย็นๆตักแล้วข้อยก็อยาก ข้อยก็ขออนุญาตไปตักก่อนเด้อพี่น้องค่ะ ขออนุญาตไปตักหม่ำๆก่อนนะคะ ผู้ใดอยากกินมาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันนะคะ เมนูบ้านๆค่ะ บ้านๆแต่ว่าพิเศษนะคะพี่น้อง กินได้ซุมื้อ กินได้ซุคาบ แล้วก็บ่เบื่อพร้อม อาหารบ้านเรานี่ล่ะค่ะ ตำบักแตงทอดหมูนี่ล่ะ